เอาบรรยากาศตอนเช้าๆ มาให้เบิ่ง นี่ เห็นบ่เนี่ย อู้ น้ำบักอย่างหลายเลยพุ้นน่ะ เบิ่งท่วมถนน ขึ้นมาท่วมถนน มาหลายกว่ารอบที่แล้วอีก พุ้น ทุ่งนอกทุ่งนา ข้าวเหลือแต่ยอด พุ้น โอ้ย พุ้น น้ำอยู่ห้วย ไหลลงมาจากเทือกเขาภูแลนคา ขึ้นอย่างเดียวหลายกว่ารอบที่แล้วเด้อน้ำนี่ มายามมอง มายามมองพี่น้อง พุ้นอยู่กอไผ่พุ้นน่ะ แนมเห็นอยู่ข้างหลังพุ้นน่ะ มอง พุ้น กอไผ่พุ้น โอ้ เอา เดี๋ยวสิไปยามมองแล้วบัดทีนี้ สิหมานบ่น้อ เช้านี่ มายามมองตอนเช้านี่ หาปลาไปป่นพริก ไปปิ้งกินตอนเช้านี่พี่น้อง ใส่เบิ่งดู หมานบ่ อู้ เอาแล้วงานนี่พี่น้อง โอ้โห ปลาหลดใหญ่ ปลาหลดใหญ่ โตบักอย่างใหญ่เลยพี่น้อง โอ้โห แม่ง มาที่เนี่ย คักคักคัก เอา เดี๋ยวปลดก่อน เดี๋ยวปลดก่อน โอ้ เดี๋ยวมันจีหลุดเด้นี่ ปาด ปลาหลดใหญ่ หมาน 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 ปลาแซ่บตัวเนี่ย อู้ คักถึง เอา ติดแล้วบัดที่นี่ อืด หมานหมานเลย นี่ หมานหมาน หมานหมาน โอ้ พอได้ปิ้งอยู่ เช้านี่ ได้กับข้าวแล้ว ได้กับข้าวเช้าแล้ว บ่ต้องซื้อแล้วบัดที่นี่ โอ้ คัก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  เอา ปลดก่อนบัดที่นี่ โอ้ ปาด เบิ่งดู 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 เพีย ติดแหม <laughs> โอ้ ติดเป็นจุ่มเลย เอา มันหมาน มีปลาขาว ปลาค่อ ปลาเนื้ออ่อน เอา หมานจัดเลย สุดยอด สุดยอด คัก โอ้ หมานเติบอยู่เช้าเนี่ย ใส่เบิ่งดู อันนี้มอง 4 เซนนี่ นี่ โอ้ ปลาค่อ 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 โอ้ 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 พัน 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 เดี๋ยวหลุด เดี๋ยวหลุด ใส่ละ อู้ มีอีก มีอีก ปลาดุก ปลาดุก โอ้ ปลาดุกตัวงามเลย ปลาขาว อืด ติดเป็นกลุ่มเลย สุดยอด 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 เอา ปลดก่อน อื้อหือ อุ้ย อยากมอง <laughs> นี่พี่น้อง ผลงานยามมองเช้านี่ เอ้ย สุดยอดเลยเด้เนี่ย มันหมาน มันหมาน น้ำ ย่างเจาะแจ๊ะ เจาะแจ๊ะนี่ เลิกเติบเด้น้ำ หม่องนี้ยังว่าตื้นเด้นี่ เพียงเข่า น้ำล้นออกมาจากห้วย ห้วยอยู่หม่องกอไผ่พุ้นน่ะ ไหลลงมาจากเทือกเขาภูแลนคาพุ้น พุ้น ไกลๆ พุ้น เห็นอยู่พุ้น น้ำตกตาดตอกตาดโตนก็อยู่ทางพุ้นแหละ ผาหัวนงหัวนาคก็อยู่ทางพุ้นแหละพุ้นน่ะ พุ้น ทางพุ้น หม่องท่องเที่ยวชัยภูมิ ก็พอได้ป่นพี่น้อง พอได้ปิ้ง พอได้ป่นอยู่ดอกเนี่ย นี่ เอา เหยียบมองเจ้าของ เอา โอ้ย ย่างมาพร้อม เหยียบมองเจ้าของพร้อม มัวแต่ถ่ายวิดีโอ นี่พี่น้อง โอ้ หมานเด้นี่ อยู่ในนี่นี่มีปลาหลดใหญ่ มีปลาค่อ ปลาค่อหรือว่าปลาช่อนนั่นแหละ แล้วก็ปลาหมอ ปลาแพด ปลาขาว ปลาดุก ปลาดุก ปลาขะแยง ติดสารพัดปลาแล้วพี่น้อง ปลากระดงกระเดือด นี่ มอง 3 เซนครึ่ง 4 เซน 5 เซนครึ่ง 6 เซน พอได้อยู่นี่ ว่าไปแล้วก็ได้ พอได้กิน พอได้อยากเนาะ เนาะ น้ำ ย่างเจาะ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 อยู่กับน้ำ โอ้โห เหยียบมองเจ้าของอีกแล้ว <laughs> น้ำมันมารอบสองแล้ว มารอบสองแล้ว ปลามันบ่แล่นปานใดเด้ รอบแรกนี่ อู้ ว่าได้ไปประมาณเกือบ 10 โลอะ รอบแรกอะ มายามสองสามเทื่อได้ไปเป็น 10 โลแล้วพี่น้อง แต่ว่ารอบนี้เนี่ยมันเป็นรอบที่สองแล้ว มันบ่ปานใด อันนี้ก็ได้อยู่ประมาณ 2 โลนี่แหละเนี่ย ประมาณ 2 โล พอได้กินได้อยาก พอได้ประหยัดค่ากับข้าวกับน้ำไปเนาะ หาอยู่หากินไป คันช่วงน้ำลดกับปักเบ็ด ใส่มองใส่ตะข่ายคือเก่านั่นล่ะ น้ำในห้วยลดเพิ่นสูบใส่นาปัง เนี่ย โอ้ คันบ่ลดง่ายนี่ข้าวก็ตุยเด้นี่พี่น้อง บ่เหลือดอกข้าว คันบ่ลดง่ายนี่ นี่ ย่างลุยเล่นน้ำ ผู้ใดอยากเล่นน้ำมาเด้อ พิกัดตัวเมืองชัยภูมิ นี่ในตัวเมืองนี่นี่ เนี่ย ตัวเมือง <laughs> ออกมาจากตัวเมืองประมาณกิโลกว่าๆ เป็นจังซี่ล่ะตัวเมืองชัยภูมิ เบิ่งเอา <laughs> ธรรมชาติ เอา เดี๋ยวจังใดน้ำก็ขึ้นมาเรื่อยๆ เด้บัดทีนี้ หาตะข่ายเจอบ่รู้ หามองเจอบ่รู้ บัดทีนี้รอบต่อไปเนี่ย น้ำขึ้นมาเรื่อยๆ เลย เพิ่นเปิดลงมาจากอ่างเขื่อนลำปะทาว น้ำมันล้นสปริงเวย์ เอา เดี๋ยวจังใดก็จังค่อยว่ากันใหม่เนาะ รอบบ่ายๆ บัดทีนี้ เดี๋ยวไปหากินข้าวกินน้ำก่อน เอาปลาไปเฮ็ดกินก่อนพี่น้อง